ภาษีหักณที่จ่ายกันนะคะ ซึ่งบทนี้นะคะบอกก่อนเลยค่ะว่า ถ้าคุณตั้งใจที่จะยื่นภาษีรายเดือนเอง บทนี้คุณสามารถทำได้ค่ะ โอเคไหม ดังนั้นอะไรที่ครูอาจบอกว่าคุณทำได้แบบนี้คือทำได้เลย แต่ถ้าอะไรที่ต้องผ่านนักบัญชี ผู้สอบบัญชี อย่างเช่น บทที่เกี่ยวกับภาษีเงินได้ อย่าไปยุ่งมากนะ แค่เราต้องรู้จักนะคะ ควบคุมแล้วก็จัดสรรให้มันต่ำลงแค่นั้น แล้วก็เดินไปคุยกับสำนักงานบัญชีให้เข้าใจแต่สำหรับบทนี้นะคะ ถ้าท่านไหนอยากจะยื่นเองก็ทำได้ เหมาะกับกิจการที่มีเจ้าของหรือบุคคลภายในเนี่ยสามารถทำเองได้ คุ้นเคยกับเอกสาร แล้วก็ยื่นออนไลน์ก็ได้ ไม่ต้องไปถึงกรมสรรพากรเลยก็ได้ เดี๋ยวเรามาดูกรณีตัวอย่างกันก่อนนะคะว่า เอ๊ะ แล้วไอ้ภาษีหักณที่จ่ายเนี่ย มันมีหลักการและเหตุผลอย่างไรบ้าง แล้วทำไมมันถึงต้องซีเรียสมากเลยสำหรับคนที่เคยถูกหักณที่จ่ายไป เขาเรียกกันว่าเคยถึงขั้นว่าไปฟ้องกรมสรรพากรมาแล้ว เออคำนี้แปลว่าอะไรนะคะ เรามาดูตัวอย่างกันค่ะ ภาษีหักณที่จ่ายนะคะ เดี๋ยวครูอาจจะพามาดูถึงกระบวนการนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นผู้หัก ผู้หักคือคนจ่ายเงินนะคะ คนจ่ายเงินเป็นผู้หัก ผู้ถูกหักคือคนรับเงินค่ะ เมื่อถึงจุดนี้ก็เข้าใจกันอยู่แล้วว่าคนจ่ายเป็นคนหักอยู่แล้วใช่ไหมคะ ผู้จ่ายเงินนะคะ ที่จะมีหน้าที่หักได้ก็ต่อเมื่อต้องเป็นนิติบุคคลด้วยนะ นั่นหมายความว่าถ้าวันนี้คุณทำรูปแบบของบุคคล แต่จ้างพนักงานเต็มเลย แล้วไปจ้างเอาท์ซอร์สที่เป็นบุคคลอีก คุณไม่มีหน้าที่หักหน้าที่จ่าย เข้าใจคำนี้ไหมคะ เพราะว่าคนที่จะหักได้เนี่ยจะต้องเป็น บริษัท จะต้องเป็นห้างหุ้นส่วนเท่านั้นเลยนึกออกนะคะ ดังนั้นเนี่ยอันนี้คือหน้าที่ของฝั่งผู้หัก และเดี๋ยวคุณจะต้องได้เรียนแน่นอนในบทนี้นะ ประเด็นคือฝั่งนี้พอจะจ่ายตังค์ก็ต้องทำหน้าที่หัก ยกตัวอย่างเช่น จะจ่ายไปทั้งนี้แสนหนึ่งต้องจ่ายไปแสนหนึ่ง แต่ถูกทำไมคะหักหน้าที่จ่ายตามกฎหมายสั่งเอาไว้ สมมติเป็นค่าบริการหัก สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็จะเป็น สามพัน บาท เงินก็จะไปถึงตรงนั้นก็แค่ เก้าหมื่นเจ็ดพัน บาท ผู้รับเงินได้ไม่เต็มจำนวน เพราะถูกหักณที่จ่าย ผู้รับเงินจะได้เงิน เก้าหมื่นเจ็ดพัน พร้อมเอกสารสองใบ เอกสารสองใบนี้นะคะ เรียกว่าหนังสือรับรองหักณที่จ่าย ย้ำอีกครั้งนะคะ หนังสือรับรองหักณที่จ่าย พูดกันง่ายๆไอ้หนังสือรับรองหักณที่จ่ายที่คุณกำลังพูดถึงอยู่แล้วเดี๋ยวคุณจะได้เรียนเนี่ยนะ เปรียบเสมือนเป็นเงินสดเลยนะ คือเหมือนมีลักษณะหรือคุณสมบัติหรือแบบโอ้โหมีคุณค่าเท่าเงินสดแต่ไม่รู้จะพูดพรรณนายังไง เพราะว่าคุณมีสิทธิ์จะได้ภาษีตรงนี้คืน จากเอกสารตรงนี้ค่ะ หนังสือรับรองหักณที่จ่ายด้วย ดังนั้นคุณจะได้เงินไม่เต็มและได้หนังสือรับรองหักณที่จ่าย ถ้ารวมกันเนี่ยก็ต้องแสนหนึ่งอยู่ดีนะ กระบวนการเกิดขึ้นอย่างนี้นะคะ จ่ายปุ๊บถูกหักปั๊บปั๊บ คนนี้ก็ได้ตังค์ไม่เต็ม คนที่หักจะต้องนำยอดตรงนี้นะคะ ไปนำส่งให้กรมสรรพากร ภาษาชาวบ้านเรียกนำส่งค่ะ นำส่งโอเคไหมคะนำส่งคือเอาตังสามพันไปให้สรรพากรแปลว่าสรรพากรได้เท่าไหร่ละคะสามพัน สามพันเป็นภาษีของคุณคนนี้นะ ที่เป็นการจ่ายล่วงหน้านะคะระบบนี้นะคะจะต้องทำเฉพาะบริการเท่านั้น นะคะแต่ถ้าเป็นการซื้อขายเนี่ยก็คือเมื่อมีการซื้อขายกับกลุ่มที่เป็นหน่วยงานราชการแต่เอาแค่บริการก่อน พอมาถึงจุดนี้แล้วสรรพากรรู้อะไรบ้างนอกเหนือจากสรรพากรเก็บตังไปแล้ว สามพัน เก็บภาษีของผู้ให้บริการไปล่วงหน้าสรรพากรจะรู้ทันทีว่า คนนี้จ่ายอะไรสรรพากรจะช่วยดูว่านี่คือรายจ่ายของฝั่งนี้ และสรรพากรชอบฝั่งหนึ่งคือชอบให้เห็นว่าคนนี้มีรายได้เท่าไหร่สรรพากรก็จะเห็นทันทีว่าฝั่งนี้มีรายได้เท่าไหร่มีหนึ่งแสนนะ หัก สามเปอร์เซ็นต์ หักมาแล้ว สามพัน สรรพากรขอเก็บเอาไว้ก่อนดังนั้นอันนี้แหละค่ะเป็นระเบียบที่เขาเรียกกันว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีการให้บริการระหว่างธุรกิจกับธุรกิจก็ต้องมีการหักหน้าที่จ่ายและนำส่งกรมสรรพากร รายการค้านี้ต่อให้มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งลืมไปเลยว่าอุ๊ยตายแล้วฝั่งนี้ลืมไปเลยว่าเคยมีรายได้กันแต่สรรพากรไม่ลืมสรรพากรจะจำได้ทันทีเลยว่าคุณเคยมีรายได้เอาไว้เพราะ เจ้านี้เคยนำส่งหักหน้าที่จ่ายมาอันนี้เป็นภาพใหญ่ๆก่อนซึ่งในเรื่องของหักหน้าที่จ่ายเนี่ยครูอาจบอกก่อนนั้นเลยนะคะว่ามันมีได้หลายอย่างมากคือ ฝั่งนี้ก่อน ฝั่งกิจการของคุณ ถูกหักเนี่ยเดี๋ยวคุณจะได้เรียนฝั่งนี้ก่อนแน่นอนนะคะว่าถูกหักแล้วมันไปไหนก็มีอันเนี้ยฝั่งน้อยแต่อีกฝั่งหนึ่งฝั่งนี้เยอะ คือฝั่งผู้หักนะคะหักใครบ้าง หักพนักงาน อ่า เรื่องนี้คุณก็ต้องทราบหักพนักงานของคุณนะคะสองหักบริการค่ะ อ่าบริการที่ คนบุคคลทั่วไปมาให้บริการเราจ่ายตังก็หัก ต่อไปค่ะหักบริการเหมือนกันค่ะ แต่เป็นการหักบริการในกลุ่มของนิติบุคคลคือค่าโทรศัพท์ค่าอินเทอร์เน็ตที่เราไปใช้บริการของเครือข่ายต่างๆที่เขาเป็นบริษัทใหญ่ๆเราไปใช้บริการเขาเราก็ต้องหักเหมือนกัน ดังนั้นสามกลุ่มการหักหน้าที่จ่ายจะได้เรียนแน่นอนของฝั่งผู้หัก และเมื่อไหร่ที่หัก เราก็ต้องนำส่งให้กรม สรรพากร ตามแบบแยกกันอีกทีหนึ่งด้วยและนี่ก็คือเรื่องราวของบทนี้ค่ะจะมาพูด